ส่ง นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะ เดินสำรวจแปลงนากันหน่อย นี่ใบขาวหนอนกินไส้ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ผมนักพัฒกับโนกะ วันนี้ผมก็พามาดูนาอีกแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 ผมก็เดินตรวจนา ปรากฏว่าเจอนี่ครับโรคใหม่อีกแล้ว นี่หนอนกินไส้ นี่ให้ดู เจาะอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นเป็นรูไหมนี่หนอนกินไส้ เห็นไหมเนี่ยเป็นรูเลย เดี๋ยวฉีกขึ้นมาดูกันที่มีตัวหนอนไหมนี่หนอนกินไส้ข้าว นี่เห็นไหมมีแต่ขี้หนอนเต็มไปหมดเลย นี่ เห็นตัวหนอนเลยนี่เห็นไหมครับนี่ยังดิ้นอยู่เลย ดอกแดกดอกแดกนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เหม็นด้วยนะครับ อย่างนี้ก็จะทำให้ผลผลิตในนาข้าวเราเสียหายนะครับ นี่นะ เราฉะนั้น เวลาตอนเย็นๆเราก็ต้องหมั่นตรวจแปลงเดินแปลง แต่จะมาเดินตามคันนาอย่างที่ผมตัดหญ้าเดินอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องเดินผ่าเข้าไปในนี้เลย นะแล้วก็สังเกตดู เผื่อเราจะเห็นโรคอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกหนอนกินไส้เนาะ มันก็เกิดจากที่มันอยู่ ใต้ร่มไม้นะครับ อันนี้ก็อยู่บริเวณใต้ร่มไม้ด้วย แสงแดดส่งไม่ถึง เดี๋ยวเราก็ต้องกำจัด โดยใช้ยาฉีดนะครับ อันนี้ ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ กับ หนอนกินไส้ ดูตอนนี้อีกเอามาดูกันชัดๆอีกที ดูกันชัดๆจะฉีกให้ดู เสียหาย นี้ไม่เจอตัว เจาะเป็นรูเลย อันนี้ก็ไม่เจอตัว อ๋อ นี่ เห็นไหมหัวดำๆนี่ครับ นี่ กำลังเดินนี่ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก หนอนกินไส้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ ฉีดยานะครับ หลังจากที่เราตรวจ เจอโรคและแมลงนะครับ นี่ มีโรคหนอนบอนใบ หนอนชอนใบนะครับ แล้วก็หนอนเจาะกอข้าว เราก็ ต้องทำการ กำจัด ฉีดยาเลยนะครับ นี่ มันอยู่ชายร่มนะครับ นี่ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ